สวัสดีครับ นี่ไงเราก็ได้มานอนที่นี่อีกแล้ว <laughs> เพื่อเรา
บ้านชายทุ่ง
บ้านชายทุ่งครับวนกันเป็น10 โลนะหาบ้านชายทุ่งเนี่ยสรุปว่าอยู่ตรงแถวนี้เอง เนี่ยชายทุ่งจริงว่าดูบรรยากาศ นี่บ้านชายทุ่ง เป็นเขาเรียกว่าเป็นรีสอร์ทหรือเป็นห้อง
ก็รีสอร์ทแหละ
500นะเดี๋ยวพามาดูในห้องเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกก่อน500ค้างคืน24 ชั่วโมงเขียน สวยดีนะมีสีส้มกับสีเขียวสองฝั่ง บ้านชายทุ่งใครที่จะแบบ มาแถวแถววัดบางพระเนี่ย เนี่ยรถเราจอดตรงนี้
ก็มาพักแถวนี้ได้
เนี่ยถ้าแบบมีพิธีแบบพิธี
เดี๋ยวเราเอารถเราไปจอด
ใช่ใช่ พิธีมีพิธีไหว้ครูที่วัดบางพระนะถ้าแบบว่าติดอะไรเนี่ยมาพักที่นี่ได้นะคืนละ500เอง นี่สำนักงาน มีน้ำให้ด้วย
เคลียร์เงินก่อน
500
ได้ค่ะ อ่ะ
500ทุกห้องเลยเหรอครับที่นี่อ๋อ500ทุกห้อง
โอเคเอาอะไรบ้างคะเอาบัตรประชาชนบ้างเดี๋ยวไม่ต้อง
แล้วเราต้องออกก่อนกี่โมง
ครับ
เราต้องออกตอนกี่โมง
แล้วหนูต้องออกก่อนกี่โมงบ้างคะมีเวลาไหม
อ๋อก่อนเที่ยงออกก่อนเที่ยง ก็มีคนมาพักนะฝั่งนี้เป็นสีเขียว ห้อง4 5 6 7เราพักห้อง7เดี๋ยวไปดูตรงข้างหน้าให้ดูตรงข้างหน้า นี่วัดบางพระอยู่คุณเห็นเปล่า
เก็บของก่อน
เออ เออนี่ห้องหนึ่งนี่ห้องหนึ่งเป็นสีม่วงโซนนี้สีม่วง เห็นปะ ก็เข้ามาประมาณ200 เมตรจากตรงข้างหน้าทางที่หนีวัดบางพระเห็นปะ เห็นปะเห็นวัดบางพระเลยนี่บ้านชายทุ่ง เป็นที่พักบ้านชายทุ่งนะ ก็ถ้าใครแบบจะมาพักที่นี่ก็ได้นะถ้าแบบจะมาไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่นอะไรเงี้ย แต่ ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปสักกับอาจารย์ปุ้ยไงไม่อยากขี่ไปขี่มา มันเหนื่อยๆด้วยวันเนี้ยโบถามโบว่างบเท่าไหร่โบถ้าเราจะขี่กลับไปเงี้ยโบบอกว่างบ500ก็พอดี500พอดีเลยที่เนี้ย ก็โอเคนะ500ไปเดี๋ยวเราไปดูห้อง500เป็นยังไงก็เข้าตอนไหนก็ออกก่อนเที่ยงพรุ่งนี้แล้วกันเขาบอกว่าออกก่อนเที่ยงพรุ่งนี้ อ้าวโบไม่ได้เอารถไปเก็บ โบเอา ให้กลัวรถไปเก็บอีกแล้ว เดี๋ยวเอารถไปเก็บก่อน สวยดีครับ
เพิ่งเปิดลูกเพิ่งเปิด
เปิดนานยังครับ
แต่ว่าได้ตั้งแต่วันที่3ทำบุญนะคะ
สามเดือนนี้เหรอครับอ๋อเพิ่งจะเปิดนี่เอง
โหโชคดีมาก
โชคดีถูกด้วยนะครับ500เอง
ใช่ดีถูกมากลูกถูก
ครับสวยดีบรรยากาศดีครับ
แล้วเราก็แถวนี้เมื่อกี้เข้าไปขวด ครัวริมอะไรบ้านโบ๊ท2,500ต่ำสุด
2,500ที่ไหนนะครับ
โบ๊ทเฮาส์
อ๋อโบ๊ทเฮาส์ทำไมแพงจัง
ก็เขาคนมีกระตัง
อืมคนมีกระตัง
ท่าเสือกองสลากอ่ะ
อืม
แล้วก็มาเปิดแต่ก็อย่างเงี้ย
ครับ
อยู่ในน้ำหน่อยถ้าในน้ำน่ะ3,500 บนบกอ่ะ2,500ต่ำสุดนี่เขามาบอกเลยื
อ๋อ อ ม อ้าวนึกว่าโบรถไปเก็บแล้ว
นี่เขาก็บอกว่า
นี่ ป้าเขาบอกว่าเมื่อกี้ตรงที่พักที่อื่นอ่ะ2,500เลยนะ
โอ้
บนบก 2,500
บนบก 2,500ในแพน่ะ
ถ้าในแพ3,500
3,500
อ๋อมีแบบว่าอยู่ในแพ
อืม
ริม
นี่หนู
นี่
น้ำ
ถ้า
เขาเพิ่งเปิดนะเนี่ย
นี่เพิ่งเปิดนะลูกห้องเนี้ยคนถูกหวยเยอะแยะหนูวันนี้
ที่นี่ อ๋อ
ที่นี่นะคุณตาเสริมเรียนทรัพย์เดี๋ยวหนูเดี๋ยวขากลับมาถ้าหนูมีก็มาไหว้ได้
ตรงไหนคะ
เนี่ยศาลสวนพระภูมิเนี่ย
อ๋อสามตรงนี้
คุณตาเสริมเรียนทรัพย์เจ้าของที่
ครับ คุณตาเสริมยายทรัพย์เป็นเจ้าของที่
เจ้าของพระภูมิตายาย
คนถูกหวยเยอะด้วยที่นอนพักห้องนี้เขาบอก
นี่ได้แล้วขนลุกสู้เห็นไหมเนี่ย
โหเลือก
เบอร์ 7เนี่ยคน
เลือกห้องถูกแล้วเนี่ย
เบอร์7เนี่ยนะ
ชอบชอบ
เบอร์7คนที่ไม่เคยมาอยู่เลยมาจากเชียงรายผู้หญิงคนเดียวน่าสงสารน่าสวยงามมากเลยมาแล้ววันนั้นเดือนมีนายังไม่เปิดเลย
ครับ
คุณป้าขอหน่อยสิขอหนูอยู่หน่อยบอกคุณป้ายังไม่พร้อมเลยลูกมีแอร์เนี่ยหนูนอนได้หนูนอนได้ นอนไปเขาบอกคุณป้าหนูตอนเช้ามาหนูฝันดีมากเลยว่าคุณยายอ่ะเอามาให้หนูเอาเบอร์7ให้หนู
อ
วันืนั้นหวยออก 77นี่พูดแล้ว
ม อ
อ๋อ
ขนืลุก
มครับครับ
อีกงวดหนึ่งอีกเขาก็บอกคุณยายมาให้หนูด้วยย่าแสงให้ย่าคุณป้าสร้าง
อืม
เราสร้างแล้วไงเขาบอกคุณย่าคุณยายมาให้หนูให้คุณป้าสร้างบอกส่งมาให้เนี่ย
อืม
น้ำตาไหลพรากส่งให้ดู
สวยดีนะฮะ เพิ่งจะทำบุญที่สาม
บอกว่าปี6076แล้วป้าเนี่ยเพิ่งกลับไปเนี่ย3 วัน
เขาเพิ่งทำบุญเองเนาะ
มากัน3คน
อืมก็ไม่น่าเพิ่งแบบใหม่ๆเลย
ใหม่
เพราะป้าเป็นพยาบาล
ๆอ๋อ
แล้วทีนี้
อืม
ครับ
คนที่บอกว่าป้า ไม่ต้องกลัวนะสะอาดมากแอลกอฮอล์ทุกอย่างไม่ได้ใช้
อืม
ค่ะ
แอลกอฮอล์ใช้หมดเนี่ยหมอนแอลกอฮอล์เตียงแอลกอฮอล์
สะอาดมาก
ขอบต้นใส่แอลกอฮอล์หมดนอกจากมันที่ฝุ่นเยอะๆก็น้ำเช็ดก่อนแอลกอฮอล์เช็ด
ก็มาได้นะฮะบ้านชายทุ่ง
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังแล้วลองเชื่อโปรโมทให้
ค่ะ
สวยงามสวยงาม
หน่อยนะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาหนูทำ
เพราะว่า
YouTube อยู่เดี๋ยวหนู
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยขอบคุณมากขอบคุณมากมาเป็นหมู่คณะก็ได้นะมาค้างคืนเนี่ยตรงเนี้ยถ้าจะเล่นมันโกงดีถ้าเกิดว่าเป็นหมู่คณะหนูนอนห้องละ3
เข้าไปโปรโมทให้
คน 3 คนไม่มีปัญหาเลย
อืม
ได้เหมือนแบบมาจัดงานเลี้ยงก็ได้
มาจัดงานเลี้ยงได้เลยลูกจะมีคาราโอเกะพันกว่าบาทที่เนี่ย
ค่ะ อ๋อไม่แพง
มาตั้งเครื่องให้เลยแล้วหนูก็ร้องกันได้เลย
ค่ะ
พันกว่าบาท
โอเค
ตรงนี้ได้แล้วก็อย่างสองห้องนอน3 วัน ก่อนจะกลับไปวนออนที่14ป้าหนู
ถ่ายนาน
โทรมารับหนูเบอร์ใหญ่ด้วยเบอร์ใหญ่แล้ว
นี่นะวัดบางพระเห็นปะ
หนูซื้อมาลูก983
อ๋อเนี่ยเหรอครับศาลนี่เหรอครับศาลเจ้าของที่
เขาเลยบอกว่า983หนูชอบเสื้อ2ตัวหนูก็ซื้อ 833 889 53
โบชอบเลย ป้า ป้าคุยเรื่องหวยโบชอบเลย
ก็
ก็
โทรมาป้าถูกหน่อยบอกป้าไม่ถูกเลยเพราะป้าไม่ได้เล่ มันเหนื่อยอ่ะคือเหนื่อยแกทำเองฝันเองหมดนะเนี่ยทุกอย่างเนี่ย
ตาเสริมยายซับ
ค่ะคุณตาสมยายซัก
สา รตาเสริมยายซับยายซับ
ดีมากแล้วความวิธีดีมากคุณไอ้นี่ดีมากเลย
ป้าโปรโมทเก่งมากเลย
ไม่ต้องกลัวไม่มีอากาศที่ก็เลยไม่กลัว
เดี๋ยวเอารถไปเก็บก่อน
เอาที่บางรัก
แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่มีอะไรไม่มีห้ามอะไร
โหเมื่อกี้ไม่เห็นดอกไม้สวยจัง เห็นไหม
ไม่ผิดหวังเพราะถ้าไปเรือถ้าแมลงปุ๊บ น้ำถือไปนะลูก
อ๋อ
น้ำไม่พอเลยบอกนะคะ
ป้าบริการดีมากเลย
ได้
ทุกอย่างมีหมดแล้วในนั้นอ่ะผ้าห่มผ้าเช็ดตัว
ขอบคุณค่ะ
ไปเราไปดูห้องกัน ห้องสีเขียว เป็นหน้ามันนั่งอย่างนี้นะข้างในมีโต๊ะด้วย
ใช่บุกเปิดแอร์ละ
โห สวย บ้านชายทุ่งนะ
ใหม่ๆเลยนะบอกเลย
คุณตาคุณยายครับให้โชคพวกต่อด้วยนะ เหมือนแบบ มีสตอรี่ทุกที่เลยเวลามาเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเหมือนแบบเขาอยากจะให้เรามาพักที่นี่ เพิ่งทำเสร็จเลยอ่ะโห
ใช่ ใหม่ๆเลย ดีเยี่ยม Wi-Fi ก็มี
500 บาทครับ นะ
กว้างขวางเลยโตโออา
โหมีที่ชอบมีที่นั่งแบบนี้ด้วยมีก็ต้องมีทุกที่อะเนาะ
ใช่
โหมีขนมให้กินด้วยเหรอเสียตังค์ปะ
ก็อยู่ในกินได้ไงเออแล้วกินก็กิน
เฮ้ยเสียตังค์ปะ
กินได้ค่ะ
อ๋อนี่มีเขียนไว้นะมีอะไรขายอยู่ด้วยนะ ป้าทำอะไรขาย ผ้าห่มอ๋อ
โอ้ย
กรณีที่เพิ่มอุปกรณ์ ผ้าห่มหาย ผ้าห่มหายคิดด้วยห้ามขโมยผ้าห่มนะ
ใช่สิเนี่ยถ้าเขาหายไปก็แย่สิ คนมาทีหายทีอย่างเงี้ยแย่เลย
เพิ่มชุดอุปกรณ์200พนักงานไม่สุภาพแจ้ง โอเคนะดูตู้เย็นก็โอเคมีบอกว่ามีเบียร์ด้วยนะอ๋อเดี๋ยวเราเอาโหมีขนมให้กินด้วยเลยชอบไหนโบชิมดิ
ชิมอะไรตอนนี้หรอ
เอาเดี๋ยว
ตอน
ห้องดีนะ มี Wi-Fi ด้วยเหรอ
ใช่มีไวไฟ
โอเคมี Wi-Fi แล้วมาเล่นสงครามคอนท่าได้ ทำคลิปสงครามคอนท่าที่นี่ดีกว่า <laughs>
เอาปิดทีวีก่อน
ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปไหมไปไหว้ศาลตาเสริมยายซับไหม
เดี๋ยวต้องไหว้อยู่แล้วแหละ
เราต้องไหว้ตอนกลับหรือว่าตอนมา
ไหว้
เราไปไหว้ก่อนไหม
เดี๋ยวไหว้ทีนึงก่อนแล้ว
ไหว้ทีนึง
ก็ออกไปข้างนอกด้วย
เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน ก็เพื่อนๆมาได้นะ
แวะมาได้ใครมาแถวนี้
ใครมาแถววัดบางพระอยากจะแบบชิลๆก็ได้500เอง
หรือมาแบบจัด meeting ก็ได้นะเห็นเขาบอกว่ามีทำเครื่องเสียง
เหรอ
เหมือนมาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะจัดสังสรรค์อย่างเงี้ยก็พักคนละห้องห้องละ500แล้วก็ดนตรี1,000แถวนี้ป้า
ได้สาม
เออ
ได้3 คนนะห้องหนึ่งเขาบอก
ใช่แล้วก็จ้างดนตรีแถวนี้ถูกๆมาเปิดร้องคาราโอเกะ
โหยุงว่ะยุงว่ะที่รักยุงบ้านชายทุ่งระวังยุง <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวพวกผมออกไปข้างนอกก่อน ก็สรุปว่าวันนี้เราไม่ได้ไปสัก ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวไปแต่เช้าเลย รีบไปหาอาจารย์แต่เช้าเลยนะเดี๋ยวเรา ไปเที่ยวนครปฐมกันต่อดีกว่าเดี๋ยวทำคลิปไปดูนครปฐมกันต่ออันนี้ก็จบที่คลิปป้าไร่ชายทุ่งก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยว ไปไหว้ศาลก่อนแล้วกันหรือว่าจะไปไหว้ศาลกับพวกผมไหม ก็ไปเดี๋ยวไปไหว้ศาลกับพวกผมเลยก็ได้ โอเคเดี๋ยวพาไปไหว้ศาลตาเสริมยายซับใช่ป่ะ ใช่ไหม
ใช่
กินน้ำก่อนไหม
ปิดแอร์ก่อนดีกว่า
อ้าวเปิด
ให้เขาประหยัดนะ
เหรอ
หรือเปล่าหรือไม่ต้อง เปิดไว้เนาะ
เปิดไว้ก็ได้มั้งเรากลับมาจะได้เย็นๆ โอเค เนาะ โอเคเดี๋ยวไปไหว้ศาลแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวนครปฐมกันเราไม่เคยนอนที่นครปฐมด้วยที่นี่อ่ะครั้งแรกเลย โอเคเดี๋ยวเจอกัน โทษทีนะเมื่อกี้ลืมถ่ายในห้องน้ำให้ดูนี่เป็นที่แขวนเสื้อผ้าเขา แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวมีแปรงสีฟันมีอะไรให้ครบเลยเนาะป้าเขาบอกเขาเป็นพยาบาลด้วยเขาใช้แอลกอฮอล์เนาะทำความสะอาดหมดทุกที่เลย
ก็มี ใช่เนี่ยน้ำเปล่า
ดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดนะเนี่ย โอ้ทำเพิ่งทำใหม่เสร็จแล้วมีเครื่องทำน้ำอุ่นปกติ เนี่ยฮะกระจก ดูเรียบร้อยเชียว ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปไหว้ตาเสริมกับยายซับก่อนเขาบอกว่าห้องนี้จะให้โชค เดี๋ยวมันร้อนมากเลยขออนุญาต เปิดไว้แล้วกันให้แอร์มันเข้าไปสักหน่อยแล้วเราก็ไม่ไปนานหรอกเดี๋ยวเรารีบมา โอเคไปไหว้ศาลตากัน โบสบายเลย นี่ อันนี้ <laughs> ลืมบอกไปตอนแรกนึกว่าเป็นเตียงไม้นะ เตียงเนี่ยฟังเสียง
แข็งแรงสุด
แข็งแรงมากอ่ะ ขย่มกันได้เต็มที่เลยเนี่ย เอียดเอียดเอียดหมายถึงว่านอนไงนอนดิ้นไปดิ้นมาอย่าคิดลึกนี่อ๋อเขาบอกถึงว่าผ้าห่มหาย600ดูผ้าห่มแบบ <laughs> ผ้าห่มแบบใหญ่มากก็ตกใจนึกว่าเป็นผ้าห่มเหมือนโรงแรมนี่โหยหมอนลายสวยงามเหมือนแบบเหมือนห้องส่วนตัวเลยว่ะโอเค บอกว่าจะไปหลายทีละ
ๆไม่ไปสักที
รีวิวนู่นรีวิวนี่ นี่เปิดออกไปก็เห็นแบบนี้ใช่ แจม โอเคเหมือนเรามาทัศนศึกษาไงไม่รู้เหมือนไอ้พวกเด็กที่ไม่ค่อยได้พักที่ไหนแต่นี่ก็ที่ที่สองนะที่เราพักด้วยกันเนาะ
ใช่
เนี่ยที่ที่สองที่เรามาเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้เราจะเริ่มติดการพักแบบนี้แล้วเนี่ย <laughs> มันดูสะดวกสบายดีเดี๋ยวพวกต่อกับโบไปไหว้ศาลแล้วเดี๋ยวจะไปเอาไปตลาดไปซื้อเสื้อผ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีเสื้อผ้าใส่กัน
ใช่เอาไปดูอะไรมากินนิดหน่อยเนาะ
โอเค ไปซื้ออะไรมากินนิดหน่อยไป แล้วเราเขามีเบียร์ขายด้วยเขาบอก ไม่รู้ขวดเท่าไหร่ปิดไฟดีกว่า
ใช่ปิดไฟ
ไป
เขามีเครื่อง
โอเคเดี๋ยวเราจะพาไป ไหว้ศาลแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยวนครปฐมกัน ไม่ใช่เด็กต่างถิ่นเช็คอินได้เปล่า
มันนอกจริง
ฮะ
มันนอก
ไปไหว้ศาลก่อน มีธูปหรือเปล่า หรือว่าเราไหว้เฉยๆ
ไม่เสร็จก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยเอาดอกไม้พวงมาลัยไหว้ก็ได้
พรุ่งนี้เหรอ ขอเลขเหรอ
ถึงขนาดนั้นหรอกก็ขอให้เรา
เหรอ โอเคเรามาบอก กล่าว
น่ารักจังดูเรียบร้อย
นี่เรามาบอกกล่าว เจ้าที่เจ้าของบ้านก่อน ว่าเราจะมาพักที่นี่คืนหนึ่งเนาะ คลิปยาวตลอดใช่ไหม ก็มันเป็นสไตล์ไง ไม่รู้จะตัดตรงไหนเนี่ยสวยนะตอนคืน ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้สักเสร็จแล้วก็แวะไหว้หลวงพ่อเปิดอีกทีหนึ่งเนาะ เนาะ
ค่ะ
นี่มีธูปด้วยเราต้องขอธูปป้าไหมไม่ต้องไหว้เฉย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาดอกพวงมาลัยมาแล้วเราค่อยเอาธูปหาธูปมาไหว้
ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวผมไหว้ศาลนี่ตาเสริมยายซับ แล้วผมไหว้ก่อนนะแป๊บนึง ก็เป็นศาลพระพี่ภูมิเขาบอกทำพิธีดีมาก นี่โบอยากถ่ายรูป
เอ้า
เดี๋ยวก่อน
ให้ยืนแล้วก็ถ่ายกล้อง
อันนี้วิดีโอโอเค เดี๋ยว เราค่อยกลับมา ที่นี่ต่อเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อน
ก่อนว่าไปก่อน
เดี๋ยว ไปเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันก่อน ตอนเช้านี่มานั่งกินกาแฟตรงนี้ได้นะ
ปาร์ตี้นะ
ปาร์ตี้
อยู่ในปาร์ตี้เขาดังกับไฟก็
ไปเดี๋ยวเราไปตะลุยนครปฐมกัน โอเคเดี๋ยวเจอกันที่นครปฐมครับ ชายทุ่งจริงๆเมื่อกี้เห็นปะรูปไม่เห็นไงไม่ได้ถ่ายบ้างเลยเดี๋ยวไปแวะถ่ายให้ดูนี่มาถ่ายให้ดู ว่าเป็นชายทุ่งยังไง
ไอ้ทุ่ง
นี่ชายทุ่ง
โอ้ทำนากันเขาบอกว่าตรงนี้เป็นทำนา
ตรงนี้เป็นนาของที่นี่แหละเนาะ เดี๋ยวโบจะสาธิตวิธีการดำนาให้ดู <laughs> นี่ฮะที่รีไอ้บ้านที่เราพักกันนี่ไง
ย่ามไปไม่ได้เลยนะ
ติดกับชายทุ่ง
จะต้องจมลงไปแน่ๆ
ใช่ใช่ตรงนี้เหยียบไม่ได้
ค่ะ
เป็นชายทุ่งนะเห็นปะ
นู่นนี่วัดอยู่นู้น
ก็ ใช่วัดบางพระถ่ายให้ดูละหลายที่ละ
วังพระ อ๋อโอเค
โอเคครับเดี๋ยวไปนครปฐมกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นครปฐมเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคเจอกัน คันเดียวทั่วไทย แต่ไว้มีโอกาสเขาค่อยอัพรถนะ พาหมดตังไปเยอะแล้วคันนี้เมื่อกี้ก็ไปเปลี่ยนยางมา <laughs> กว่าจะมาถึงโอเคฮะเจอกัน ก็ หลังจากที่เราไป ตลาดเราไม่ได้ไปนครปฐมมานะมันไกลไปอ่ะตั้ง22โลอ่ะแล้วแบบทางแบบ ออกไปมันแย่มากเลยอ่ะแล้ว โหดูโบดิโบโชว์โบโชว์ ตีตีตี นี่ก็ เราก็เลยไปที่ตลาด ห้วยอะไรมานะ
เออสักคุย
ตลาดห้วยไร่ก้องห้วยไร่ไม่ใช่ไปเปลี่ยนชื่อให้เขาอีกแล้ว ตลาดห้วยอะไรวะโบ
ไม่รู้
โอ้ ตลาดห้วยอะไรวะ แป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายมาแป๊บนึง นึกชื่อออกแล้วไปตลาดเราก็เลยไปแค่ตลาดห้วยภูมา ก็ได้ของประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาเทใส่จานก่อน นะแป๊บหนึ่ง โอ้แต่เบียร์ที่นี่ขายถูกมากเลยเนี่ยพร้อมกระติกน้ำแข็งเนี่ย70 บาทเนี่ยชุดหนึ่ง70เขาขายไม่เอากำไรเลยมั้งเนี่ย โหแล้ว70เอง ไม่ได้ขวดละ70เนี่ยมาน้ำแข็งกับเบียร์2อย่างเนี่ย70 บาทโอเคเดี๋ยวผมเตรียมของกันนะแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ตลาดนี้แม่ค้าใจดีทุกคนนะ โอเคครับผมก็นี่คืออาหารที่เราไปตะลุยตลาด อะไรวะภูอะไรอีกวะ
ห้วยปู
ตลาดห้วยภูโหจำชื่อยากจังเลยเราไม่ค่อยมาบ่อยเรามา พักที่นี่เป็นครั้งแรกโอเคให้โบกินเลยแล้วกันได้อะไรมาบ้าง น้ำตกหมู
น้ำตกหมู
แล้วก็ตำหน่อไม้ใส่หอยดองปูปลาร้า
ตำหน่อไม้ อืม อืม
ไม่เคยกินเลยนะเนี่ยตำหอยดองใส่ปูปลาร้าแล้วก็นี่ไก่ชิ้นละเท่าไหร่15 บาท
15 บาท
มีชิ้นละ10 บาทด้วยนะแล้วก็ขนมจีน5
อืม
บาทข้าวเหนียว5 บาท ก้างอันนี้เขาแถมมาให้นะร้านอะไรนะน้องพลอยอ่ะ
น้องพลอย
น้องพลอย
ก็ขาย
ยำอ่ะขายยำในตลาดเนี่ยเราซื้อปลากระพงมา200แล้วเขาบอกว่าถ้าซื้อปลากระพงมาเขาจะ
ยำแถมก้าง
ให้เราใช่ให้กั้งเรามาด้วยอ่ะเดี๋ยวโบชิมเลย แล้วก็มีเป็นชุดนี่มาชุดปลากระพงนี่แหละ200ถูกนะปลากระพง ก็ประมาณนี้อ่ะโบมันหิวละให้โบมันกิน รีสอร์ทที่นี่ดีนะเขาไม่เรียกว่ารีสอร์ทนะเรียกว่าอะไรวะโฮมสเตย์เนาะ
อย่างนั้นแหละ
ก็สบายดีเงียบๆของเราแม่งเต็มนี่ไปหมดแล้วเนี่ยดูดิอะไรก็ไม่รู้ตอนแรกมาก็ดีๆก็ดีๆอยู่อ่ะ กินเลย
ก่อนนะ
โอเคท่องคาถาอ่ะกิน อมกึกกักตึกตักกินผาหักมันอยู่ในหัวกูตัวกูคือกำแพงหัวกูแข็งคือหินทองอมมาจากกิจจักรพาลสวหะอิสวะอุอรหังภควาสาธุขอให้อาหารที่พวกผมกินเป็นอาหารที่ดีนะครับ ขอให้เป็นอาหารที่ดีเป็นอาหารที่ดีครับผมสาธุสาธุเป็นกะคาถาของหลวงพ่อกวย
แซ่บ
เอาไว้เสกข้าวเสกเหล้าเสกน้ำเสกน้ำหวานอะไรกินอะไรประมาณนี้ อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยสมคำล่ำลือไหมร้านเจ๊อะไรนะ เจ๊อะไรวะ
เจบีเหรอไม่ใช่ชื่ออะไรนะ
อย่าทำให้ต่อสับสนเดี๋ยวแป๊บนึงโบมันชอบแบบทำลายสมองต่อมากเลย
ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครก็อย่างนี้แหละ
ชื่อเจ๊อะไรวะ นั่นไงตอนแรกจะคิดเอาละช่างเขาเหอะเจ๊ในตลาดที่ขายนั่นแหละเดี๋ยวถ้าใครอยากดูก็ไปดูคลิปแล้วกันต่อลงมาให้อยู่เจ๊เขาขายไม่แพงสองอย่างนี้90นี่น้ำตกหมูแบบเน้นๆเป็นไงเผ็ดไหมลองชิมดูโหติดมันด้วย เขาบอกว่าเผ็ดอย่าด่าเพราะว่าต่อบอกเขาเองว่าขอแซ่บแซ่บ
อื ม
แซ่บปะ
อืมแบบ
เผ็ดจริงๆ
ก็จริงๆก็ไม่ได้จะมาพักนี่แล้วเนาะไปไปมาๆก็โครงการทริปอะวันเนี้ยตั้งใจว่าจะไปเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่ายางเปอร์เซ็นต์คืออะไรอะไรเงี้ย ก็ทำแม่งตอนเช้ากะละตัวปกติต่อก็จะเป็นคนนอนไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้นอนปกติเหมือนคนอื่นเขาอะบางทีก็นอนตี 3ตี 4นะเว้ยก็ ตื่นมาก็ กะว่าแบบอยากตื่นเช้าๆแต่ว่าแม่งก็ขับรถอะโทษนะฮะพูดไม่พอก็บางทีก็อยากจะขับรถไงก็ต้องแบบต้องนอนพักผ่อนให้มันเต็มที่เพราะต่อก็ขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมล่ะ ก็ขับบางทีรถเลยเราก็ต้องออกต่างจังหวัดเราก็ต้องเช็คให้ดีนะเพราะว่ามีประสบการณ์ละน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยมันก็จะพังแล้วยางเขาทักเราอยู่ว่ายางมันไม่ดี ต่อเลยไปเปลี่ยนยางใช้ยางเปอร์เซ็นต์ก็โอเคนะเป็นมิชลิน IRC เขาบอกว่าเป็นลายใหม่เว้ย <laughs> ลายใหม่จริงป่ะเขาไม่รู้มันก็มีแผลนิดนึงแหละแต่ว่ามันก็เขาบอกมันไม่มีผลกับการทำให้มันรั่วนะ ถ้าจริงอ่ะต่อชอบนะยาง Pirelli ของใหม่คู่ละ 3,200 เนาะเดี๋ยวมีตังเราค่อยไปเปลี่ยนแล้วกัน ขนาดเราใช้ยางเปอร์เซ็นต์เรายังใช้ได้เป็นปีอ่ะปี2ปีเนาะ 2ปีได้อ่ะ
สองปี ใช่ใช่คุ้มมาก
เปลี่ยนหน้าหลังอ่ะ1,000ก็ถือว่าโอเคอ่ะ แล้วเราจะมาวันนี้เราจะมาทำคลิปสักของอาจารย์ปุ้ยใช่ไหม
อืมใช่
อาจารย์ปุ๋ยบางพระคือเราเป็นลูกศิษย์อยู่แล้วของวัดทางวัดบางพระไงถ้าคนชอบที่ชอบลายความสักสวยงามก็ แนะนำอาจารย์ปุ๋ยบางพระนะจริงๆแล้วอ่ะ ก็ ลายแกสักสวยจริงๆแต่ว่าถ้าสักก็มาที่วัดก็จะไม่แพงเท่าไหร่แต่ไปสักอาจารย์เขาก็จะตามราคาไง แต่ก็จะไม่แพงกว่าที่อื่นเขาหรอกแต่แกจะสักสวย
อืม
อาจารย์แกบอกแล้วว่าให้เลือกให้ดีเพราะว่าถ้าสักแล้วอะลายมันจะอยู่กับเราตลอดชีวิต
ใช่
คือไม่ใช่อยากจะสักก็ไปสักมั่วๆซั่วๆนะคือเราต้องชอบจริงๆแล้วเราก็พร้อมที่จะรับผลที่แบบหาคนก็หาว่าเราสักนู่นสักนี่อะไรอย่างนี้แต่นี่เราสักเพราะมันเป็นพุทธคุณไงเราชอบ เนี่ยจะพาโบไปสักก็ สรุปว่าเราวันนี้เราทักหาอาจารย์อาจารย์เขาก็ไม่ตอบน่าจะติดลูกค้าติดลูกศิษย์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปไม่ทัน
เราก็เลย พรุ่งนี้แล้วกันกะอยู่แล้วนอนนี่แม่งเลยที่นี่เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องขี่ไปขี่มาอีกเนาะ เหนื่อยมันเพลียก็วันนี้ก็เลยนอนที่นี่เลย
ปลา
ฮะปลาเป็นไงอ่ะรีวิวปลาหน่อย
จะกินแล้ว อันนี้คือเยี่ยม
ใช่น้ำจิ้มกินได้หมดละ
ลองชิมดูก่อนนะ
โบมันหิวให้มันกินก่อน อร่อยเปล่าปลากระพง
อืม
ปลากระพงทอดน้ำปลามั้ง
อืมอร่อย อร่อย
กูกำลังพูดเลยมันจะกินปลาให้มันกินไป แต่ไม่เป็นไรอันนี้มันก็ไม่
ไม่ต้องพูดกินก่อน
มันไม่ใช่สาระอะไรหรอกแค่พูดมาให้ฟัง
อืมซีฟู้ดโอเคนะ
ก็เราจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าอาจารย์เขาจะอนุญาตให้เราถ่ายหรือเปล่านะเพื่อนๆก็คนที่เป็น FC ต่อก็คงดูไปถึงตอนนี้นะบางคนก็อาจจะดูแป๊บเดียวแล้วอาจจะแบบกดทิ้งไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกก็คนที่ชอบของชอบต่ออะไรเงี้ยว่าทำกับโบอย่างเงี้ย ทำอะไรกันอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้แหละเพราะผมก็ไม่ค่อยมีสาระอะไรหรอก ก็คนที่จะมาสักไงที่วัดบางพระอ่ะก็อยากจะบอกว่าตอนแรกอ่ะ คือค่าครูเนาะ99 บาทเนาะ99 บาทก็ไปนั่งรอแล้วก็เขาก็จะเลือกลายให้เรานะที่บางพระเราจะเลือกลายไม่ได้ถ้าเราสักที่วัดอะสักที่วัดให้หลวงพ่อให้อะไรสักอะเขาจะสักให้นะเราไปเลือกไม่ได้ว่าขอนู่นขอนี่ไม่ได้นะ
พ่อสักให้
ก็99 บาทก็ไปสักยันครูยันแรกก็เป็น9 ยอดที่ต่อไปสักอะ ใช่แล้วก็
ห้าแถว
เขาไม่มีหรอกค่าเราบางทีเราก็ต้องเลือกอาจารย์เขาไม่ได้จะสักให้หมดนะ เราก็ไม่รู้บางทีก็จะมีที่วัดก็เลือกมีเลือกลายได้ก็ตามก็เป็นราคาไงก็ค่าครูค่าอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นไงอร่อยไหมลองชิมไก่ดิเขาบอกไก่อร่อย
อืม
พูดไปพูดมาคลิปต่อแม่งจะยาวเนี่ยคนบางคนก็ไม่ชอบคลิปยาวๆ อร่อยไหมเป็นไงไก่
อร่อย
15 บาทรสชาติเป็นไงบ้างแต่ต่อได้กลิ่นแล้วรู้สึกว่ามันหอมอร่อย
หอมอืมอร่อย
อร่อยไหมเป็นไงรสชาติคล้ายๆอะไร
มันต้องจิ้มน้ำจิ้ม
มันจืดเหรอ
อืมจืด
อ๋อมันอร่อย
แต่หอมแต่หอม
มันไก่มันอร่อยมันต้องมีรสชาติป่ะ อันนี้ไม่มีรสชาติ
ไม่ใช่หรอกเราเลือกส่วนที่มันแห้งๆมาโบก็ชอบกินไก่แห้งๆไง
ให้มันรีวิวได้เรื่องไหมเนี่ย กั้งอ่ะกั้ง แกะไม่เป็นลองแกะเดี๋ยวเหมือนกุ้งเลยโบก็ไม่เคยกินนะแต่ให้โบลองแกะให้ดู
เจืดอะไร
นี่แกะเหมือนกุ้งเลยแงะแงะเอาเปลือกออกมาให้มันมีเนื้อ นี่กั้งที่เขาแถมมาให้นะ เฮ้ยอย่าไปแงะงั้นเองแงะเปลือกมันทีละอันน่ะ
ไงวะ นี่หรอ
เออลองดูทำไงก็ได้ที่จะกินเนื้อมันให้ได้อะ ดูดิวันนี้โบจะมีปัญญากินกั้งไหม
มันคือ
ดูหน้ามันดิ
กินไงวะอุ้ย
อยากจะแดกกูก็ต้องแกะให้เป็น โอ๊ยคันอยู่ <laughs> ถ่ายกันสดๆเร็วๆกั้งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคล้ายๆกุ้งอะนะ
โอ้ยลำบาก เพราะว่าไม่เคยกิน
มันไม่เคยกินนะ
ไม่รู้แกะไง
แค่กุ้งมันยังแกะลำบากเลยแล้วกั้งมันจะได้กินไหมเนี่ย
ใช่ เฮ้ยได้เว้ย
เห็นไหมเนื้อออกมาเป็นไง
นี่ นี่
เห็นไหมเนื้อมันคล้ายๆกุ้งอะนะเราโบลองชิมดู
จิ้มดูก่อนแบบไม่จิ้มอะไร
อ่ะมันโบมันไม่เคยกินเดี๋ยวมันชิมเนี่ย เป็นไงบ้างรสชาติที่ไม่เคยกินเป็นไง
เหมือนกุ้ง
ฮะเห็นไหมมันบอกกั้งก็เหมือนกุ้งอะ กั้งมันจะถูกกว่ากุ้งนะครับ
เพราะว่า <clears throat> มันกินยากไงกินยากกว่ากุ้ง
ใช่มันกินยากอ่ะอุ๊ย
อุ้ย
บอกแล้วต้องไปสักยันต์ก่อนจะได้หนังเหนียว
กินยากกว่ากุ้งไม่พอทำร้ายด้วย
โอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปรอดูกันแล้วกันว่าแต่เราไปสักอยู่แล้วล่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าอาจารย์เขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่าแต่พรุ่งนี้เราได้สักแน่นอนครับ ก็ ถ้าชอบก็มาเที่ยวแบบสไตล์แบบพวกผมได้นะ ถ้าคนเป็นศิษย์บางพระก็มาพักที่นี่ก็ได้ แล้วก็มา รอไหว้ครูอะไรเงี้ยฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม ใช้คำพูดอาจารย์อะไรไม่ดีไปก็ขอโทษด้วยนะฮะ ก็โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน เพราะผมก็ถือว่าโอเคนะที่นี่กินก่อนมันหิว
กินก่อน
ไม่พอเนี่ยต่อก็เริ่มจะหิวแล้วด้วย ที่นี่โอเคนะแอร์เย็นสบาย
ใช่ใครผ่านมาก็มาวะพักได้
เออใช่ ชายนารีสอร์ทชายนาเนาะชายนา
ชายทุ่ง
เออชายทุ่งไอ้เหี้ยไปเปลี่ยนชื่อเขาไปเรื่อย มีอยู่ที่เดียวแหละชายทุ่งเข้ามา200 เมตรอะ ใจดีลุงกับป้าที่นี่
ใช่
คนดูแลดีมากของที่นี่ถูกมาก เบียร์ก็ไม่แพง เบียร์พร้อมน้ำแข็ง70 บาทอะเออแค่นั้นแหละถูกจะสั่งของอะไรก็ได้ลองโทรไปหาป้าเขาดู ก็ช่วยเขารีวิวเนาะ ก็ประมาณนี้ฮะไปละเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้ต่อคลิปให้แล้วกัน เนาะโบมกินไม่พูดไม่จาแล้วต่อก็เริ่มจะหิวแล้วครับคลิปแม่งต้องเป็นคลิปที่ยาวมากแน่เลยต้องมีคนไม่ชอบแต่ก็ไม่ชอบก็มันเป็นสไตล์กูกูก็ไม่ตัดอะ แค่นี้แหละไป แต่กินก่อน ตลกว่ามันกินกั้งได้นะ บอกมันแล้วว่ากั้งเหมือนกุ้งเหมือนกุ้งมันไม่เคยกินมันก็ เถียงไง ไม่กินโบไม่กินมันหิวมันก็กินได้แหละ โอเคเขาใจดีเขาแถมให้ครับกั้งไม่เสียเงินซื้อปลา200ก็มื้อนี้รวมเท่าไหร่
200 300 300กว่าบาท
300กว่าบาทมื้อนี้ประมาณ300กว่าบาทนะโอเคฮะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ ดูดิโบบอกว่าโบสนุกมากกับการแกะกั้งนะ
Professional
เริ่มสนุกแล้วเริ่มแต่ ไม่เคยทำความรู้จักกับกั้งมาก่อน
ใช่
ขอบคุณมากเลยนะเนี่ยที่โบแกะให้ดูดิแกะมาแล้วเนื้อเป็นแบบนี้ละกั้งอ่ะ เพื่อนๆเคยกินไหมกั้ง เนื้อมันก็คล้ายๆกุ้งอะนะ
แต่มันเนื้อน้อยไง
ใช่มันแกะยากกว่าแล้วมันมีความคมอ่ะ
แต่เขาแข็งไง
เนาะ ใช่มันแข็งด้วยมันน่าจะมีที่ตัดเนาะเป็นกรรไกรตัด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 เลาะๆมันน่าจะเร็วเนาะพวก่แกะเร็วๆอ่ะ
ใช
โอเคนะมื้อนี้แบบเนาะโอเคเนาะมื้อนี้เนาะถือว่าแบบ เด็ดดวงอ่ะถึงไม่อยู่ที่ทะเลก็ได้กินของแบบทะเลได้เนาะ
ใช่เราไม่ได้มาทะเลนะ
เราไม่ได้มาทะเลนั่นคือทะเลสาบโอเคฮะ <laughs> ไม่มีอะไรให้ดู โบแกะเฉยตั้งใจมากเลยแกะให้ต่อกิน
น่าแกะสวย
แกะสวยอะโบแกะบอกแกะสวย ขอบคุณมากจ้าอร่อยที่สุดอะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก ถ่ายไปงั้นอะเหงาเหมือนเหงาอะ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ Morning นะ ได้เวลาคืนห้องละ นอน
มอร์นิ่งเที่ยงพอดี
เที่ยงพอดีเลย <laughs> นอนหลับสบายมากเลยที่นี่ โอเคครับ ก็คืนห้อง ก่อนเที่ยงนะก่อนเที่ยงจริงๆไป
มันเที่ยงแล้วเนี่ย
บ้านชายทุ่งเยี่ยมเลยไว้มีโอกาสพวกผมจะมาใหม่ หลับสบาย เปิดพัดลมไปก่อน โอ้บ้านชายทุ่ง ไปได้เวลาไปต่อกันแล้วพวกเรา คนดีนะเก็บขยะออกมาให้ด้วย <laughs> นี่บรรยากาศเป็นไง ก็โอเคฮะ ไว้มีโอกาสเรามาใหม่นะอย่าลืมใครมาแถวนี้ก็ มาแวะ พักที่นี่ได้คืนละ500เอง สบายตอนเช้ามีนั่งกินกาแฟตรงนี้นะแต่เราไม่ได้ไปกินนะ
ไม่ได้ออกมาเลย
เรามีของกินของเราไง โอ้ฝนตกเหรอ เนี่ยถ้าไปวัดบางพระก็ไปตรงนู้นได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์ โอเค บ๊ายบายครับบ้านชายทุ่ง ก็ เยี่ยมให้5 ดาว เนาะ